ฟอร์มโหดต่อเนื่อง Collazo ถลุง คาโน จอดป้ายยก ห้า ป้องแชมป์โลกสวยหรู ออสการ์ Collazo กำปั้นชาวเปอร์โตริโกเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นมินิมัลเวทสองสถาบัน ดับเบิลยู บี โอ และ ดับเบิลยู บี เอ ได้คิวดวลหมัด กับเอ็ดวิน คาโนผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน ที่เมืองแคนคูนประเทศเม็กซิโกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนักชกวัย ยี่สิบแปด ปีขึ้นป้องกันตำแหน่งไฟต์แรก หลังกระชากเข็มขัดสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ มาได้จากน็อคเอาท์ ซี พี เฟรชมาศอดีตแชมป์ชาวไทยรวมทั้งยัดเยียดความปราชัยไฟต์แรกให้ด้วย เปิดฉากมาเป็นทางด้านออสการ์ Collazo ที่แม้จะตัวเล็กกว่าแต่ก็เดินลุยออกหมัดได้อย่างหนักหน่วง ขณะที่ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน ก็ไม่ยอมปล่อยหมัดแลกสวนชนิดไม่มียอมเหมือนกัน เกมการชกมาจบลงในช่วงยกที่ ห้า เมื่อแชมป์โลกเดินบุกมากขึ้นไล่ต่อยใบหน้าสลับลำตัวแบบหนักหน่วง จนทำให้เอ็ดวิน คาโนถึงกับเดินเข้ามุมถอดใจไม่ขอสู้ต่อทันทีทำให้ออสการ์ Collazo เป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกที่ ห้า ป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกเอาไว้ได้อย่างสวยหรู จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้ออสการ์ Collazo แชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทสองสถาบัน ดับเบิลยู บี โอ และ ดับเบิลยู บี เอ เพิ่มสถิติเป็นชนะรวด สิบสอง ไฟต์ชนะน็อก เก้า ครั้ง และไม่เคยแพ้ใครต่อไป ไปดูชัดๆ น็อกเอาท์แชมป์โลกชาวไทยโดนอะไรแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิต แค่อดทนรอเวลา Collazo เผยที่เด็ดปิดเกม น็อกเอาท์กระชากแชมป์โลกตามแผน กรรมการโบกมือยุติ น็อกเอาท์พ่าย ที เค โอ Collazo ยกเจ็ดเข็มขัดแชมป์โลกกระเด็น